สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนบ้านสวนชินโชติพาเพลิน วันนี้พาปลูก ต้นใบบัวบก แต่คน ลาวบ้านเราเรียกผักหนอก นี่ค่ะ ปลูกไว้กินกับ ส้มตำแก้มราบ กับน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาค่ะ นี่ค่ะ มาปลูกกันเลยนะคะ ไกลไปหน่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะคนชอบปลูกมีอะไรก็หามาปลูก
ที่มีให้นะแต่ว่ามีค่าน้ำมันรถให้500
นี่ค่ะ กดลงไปเลย
500แล้วก็ มีน้ำมันลองที่เอาใส่ ก่อน รู้เวลา
ใบบัวบกค่ะ
ปีแล้วอ่ะมาของได้ไงมาต่อปานตะวันไง
รากเยอะมาก
พอ ไม่ได้แข่งให้ของผ่อนของหน้าเวลา ความใจ ไปส่งรถก่อน
ใบบัวบก
ยังส่ง 5 คันเป็นแล้ว5 คัน ดูลูกแค่ดูในเฟซดูที่หน้าเปิดมาลองเอา เอาวีรการกีฬาทองเนี่ย ตัวให้ไง 19 มา4 ตัว
ปลูกเหมือนเราดำนาเลยค่ะเพื่อนๆมุดลงไปเขามีรากเยอะ นี่ค่ะ เวลาเขางามก็เราก็ เก็บกินใบค่ะเก็บใบไปกิน
เบอร์ที่
นี่ค่ะ
โอเคงั้นบุ๊กตัวไว้ก่อนเนาะมานอนนี่ก็ได้เวลาไปแข่งเอาครอบครัวมานอนนี่ก็ได้ แต่ถ้าปลาไปเรื่องตัว โอเคบุ๊กไว้ก่อน
เหน็บลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาขยายเต็มนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ขยายเต็ม แล้วเราก็ตัดใบเข้าไปกิน ดินร่วนซุยดีมากเลยค่ะ เพราะปลูกรอบแรกเป็นเราหมัก ปลูกหว่านกันสดๆเลย อันนี้2 เดือนไปแล้ว เกือบ3 เดือนแล้ว มีอีกหนึ่งอย่างค่ะเพื่อนๆคะ อันนี้คือผักชีใบเลื่อยค่ะ ปลูกไว้ด้วยกันนี่แหละค่ะ ปลูกไว้ขอบๆนี่แหละค่ะ นี่ไง ปลูกไว้ เขาจะอยู่ด้วยกันได้ค่ะ เขาจะอยู่ด้วยกันได้ ปลูกเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วทีนี้เราก็ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดอีกทีค่ะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำไว้ใช้ได้แล้วค่ะ ดูสีแดงเข้มเลย แล้วก็ใส่ เทลงไปในน้ำพอประมาณนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้พอประมาณ ใส่เข้าไปแล้วก็คนๆ นี่ค่ะ จุลินทรีย์ ช่วยสลาย พืชให้พืชกินอีกทีค่ะ นี่ค่ะ ให้ดินร่วนซุย เดี๋ยวก็งามนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ดินร่วนซุยดีมาก วันนี้ปลูกใบบัวบก ต้นใบบัวบกกับผักชีใบเลื่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นใต้ร่ม มะม่วงค่ะ ผักจำพวกนี้ชอบร่มค่ะปลูกไว้ในร่มเดี๋ยวก็งาม สวยงาม เวลาเขาเป็นกอเป็นอะไรสวยงามแล้วเราก็กินใบเขา เด็ดใบอย่างนี้ค่ะ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ เก็บเอาแต่ใบแล้วไม่เอาทั้งต้น ปลูกไว้ในร่มค่ะ เดี๋ยวก็งาม ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามารับชม มาติดตามชม มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ